สวัสดีทักทายทุกคนจ้า มื้อนี้เวียกหลายงานหลายค่ะ แต่ด้วยความเป็นแม่บ้านมือโปร <laughs> ก็ไม่เกินกำลังเราที่จะสามารถวางแผนการทำงานนะคะ เราก็หาข้าวหาน้ำนะคะ แจกลุงมนกินเสร็จสรรพเรียบร้อย แล้วก็มาซักพงซักผ้าตากผ้าค่ะพี่น้องจ๋า เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนนะคะ ตื่นเช้ามาตอนแรกก็คิดว่าจะยังไม่ซัก แต่ว่าอากาศมันเป็นทรงได้มีลมแผ่วๆเข้ามาเนาะค่ะเนาะ ผ้าก็สิแห้งคือเก่า ก็เลยตัดสินใจซักพงซักผ้าก่อนเนาะค่ะ เราถึงจะไปทำเวียกงานหน้าบงหน้าบ้าน ตอนที่มาหลังบ้านนะคะ ลุงมนเพิ่นก็สิเป็นผู้ดูแลหน้าบ้านให้นะคะ แล้วทีนี้เราก็สิมาเฮ็ดงานหลังบ้าน งานบ้าน งานล้างจงล้างจาน ทำทุกอย่างนะคะ ทุกสิ่งให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ ตามข้อตกลงกันนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้เกิดปัญหานะคะ เป็นหยังยังมีข้อตกลงว่าติ เพราะว่าเราเปิดช่องบ้านสวนลุงมนนะคะ แล้วก็ช่องบ้านสวนลุงมนแฟนเพจใช่ไหมคะ เราก็สิมีพบปะพูดคุยกับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็มีการทำคลิปวิดีโอ มีการลงคลิปนู่นนั่นนี่ทุกอย่างทุกสิ่งอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องอธิบายให้กับสามีเข้าใจนะคะ แล้วเราก็จะได้ไม่มีปัญหากันเลยนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่มาเล่าสู่พี่น้องฟังเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ฟ้าวตากพงตากผ้าให้เรียบร้อยค่ะ สิได้ไปขายของ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เข้าสู่ตำแหน่งแคชเชียร์นะคะ <laughs> นี่แหละค่ะ ตำแหน่งหน้าบ้านของเรานะคะ ก็คือแคชเชียร์จ้า มื้อนี้ก็เป็นทรงเปรี้ยวเนาะค่ะ ได้แปลงร่างออกมาทำงงทำงาน ทำกับคงกับข้าวเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ออกมาช่วยลุงมนหน้าร้านนะคะ แล้วก็มาบริการพี่น้องที่เพิ่นอุตส่าห์เมตตามาอุดหนุนร้านเรานะคะ แต่ละมื้อแต่ละวันนะคะ ก็สิเฮ็ดงานแบบบ่ได้หยุดได้หย่อนหรอกค่ะ เพราะว่าเราก็มีหน้าที่กันที่แบ่งกันนะคะเนาะ แล้วก็ทำกันสองคนกับลุงมนนะคะ ลูกค้าเพิ่นก็น่ารักมากนะคะ มาซื้อของ ถ้าเกิดว่าเวลาไปเจอแม่ค้าบ้าง ไปเจอพ่อค้าบ้าง เพิ่นก็ท่าค่ะ คำว่าท่านะคะ เป็นภาษาอีสานก็คือเพิ่นก็ยืนรอเนาะค่ะเนาะ บางคนเพิ่นก็ฟ้าวรีบ แต่ว่าเพิ่นก็รอนะคะ อันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทีนี้เวลาเราขายของเนาะค่ะ ก็จะมีลูกค้าเข้ามาน่ารักน่ารักนะคะ อย่างน้องเกิ้ล อย่างทุกคนนะคะ เราก็อยากที่สิถ่ายคลิปให้เบิ่งอยู่ค่ะ แต่ว่าเราก็บ่กล้า ย้านเพิ่นสิอยากอายเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เวลาเราทำคลิปวิดีโอน่ะ เราก็บ่ค่อยอยากถ่ายลูกค้าปานใดเนาะค่ะ หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องจ๋า เราก็ไปเห็นใบไม้ร่วงหน้าบ้าน แล้วก็เป็นฝนตกเนาะค่ะ ลูกค้าเพิ่นมาขี้ดงขี้ดินที่ติดรองทงรองเท้ามันก็มีมาเนาะค่ะ แต่นี่เราบ่ว่าลูกค้านะคะ มาโลดค่ะ เราก็บริการนะคะ ที่จะกวาดให้สะอาด ลูกค้าบางคนนะคะ เพิ่นเห็นกวาดสะอาด เพิ่นเกรงใจ เพิ่นสิถอดมาตั้งแต่อยู่หน้าบ้าน ตั้งแต่ตรงดินปูนู่นน่ะค่ะ เราก็บอกว่าบ่ต้องถอดจ้า บ่ต้องถอด แค่มาอุดหนุนก็ดีใจแล้วจ้า มาโลด มาโลด เดี๋ยวสิกวาดเองดอกจ้า นี่แหละค่ะ ก็เป็นมุมน่ารักสำหรับลูกค้ากับแม่ค้าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้พี่น้องเห็นข้างหลังบ่ ฟ้ามืดครึ้มเข้ามาแล้วก็เหมือนฝนสิตกอีกค่ะ เราก็สิรีบกวาดให้แล้วเสร็จสรรพนะคะ คันถ้าว่าลูกค้ามาเพิ่นเห็นสะอาดน่ะ เพิ่นก็สิสุขใจสำบายใจเด้เนาะค่ะ เข้ามามันก็เจริญหูเจริญตา เห็นบ่คะ กวาดแล้วมันก็สะอาดเรียบร้อย น่าเข้าน่าซื้อเนาะค่ะเนาะ บ้านเรือนมันก็สะอาดสะอ้านจ้า